สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรดๆครับ โอ้เขาพากันมาทำอะไรเนี่ย สวัสดีไปทางท่านผู้ชมที่กำลังรับชมเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกท่านด้วยครับ เอากับข้าวมาส่งทีมงานครับ ข้าวเย็นข้าวเย็นทำอะไรกัน จอดลงมาดูหน่อยดิจานโอทำอะไร ไหนเมื่อกี้วะ เห็นแวบๆโอ้ดูครับ น่าจะมาอาบน้ำกันหรือเปล่าเนี่ย ไปดูหน่อยดิ
โอ้ยแม่ไผ่ก็อาบน้ำอีกเว้ยตายแล้ว
โอ้มาทำอะไรนี่
อาบน้ำ
ไปที่อาบน้ำดีแท้ โอ้โหตรงนี้ทำไมมันลึกจังเลยอ๋อดูอะโอ้
ลึกไหม
ลึกแล้วอู้
สิบกว่าเมตร
อู้ต้นน้ำไหลเนี่ยไหลแบบช่วงหน้าฝนเมื่อกี้ที่ผมมาถ่ายเขาตกปลากดอยู่ฝั่งนั่นแหละอยู่อยู่ซ้ายมือครับ น้ำไหลแรงมากอู้น้ำชีครับตรงนี้
นี่เลยเนาะเออสายยางเร็วอีกวะ
โอ้เล็กจวดอาบน้ำนี่เลยครับ ได้กี่เที่ยววันนี้
สี่สิบสี่ครับ
อู้ไม่ได้เยอะเลยว่ะมาสายเลยไหมมีที่ให้อาบน้ำสบายเลยไปเดี๋ยวเข้าไปที่ที่หน้างานครับ ฮะ
อาบน้ำ
ไอ้ธงอ่ะ ไอ้เราอ่ะ อ๋อ มาหมดเลยป่ะโอ้โอ้บรรยากาศยามเย็นตรงนี้ดูนี่มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ไว้ให้หนุ่มสาวมานั่งคุยกันหรือเปล่าในยามคืนตรงเนี้ย <laughs> โอ้เทมาถึงนี่แล้วครับ อู้ เร็วมากเลยครับเนี่ยเต็มแล้วตรงเนี้ย ดูฝีมือเราน้อยดันครับ โอ้ แจ๋วเลย เต็มเรียบร้อยเอ้ยยังตรงนี้ยังไม่เต็มเลยนิดหน่อยนี่ โอ้ยังไม่เต็มดีเท่าไหร่ครับ พรุ่งนี้ต้องมี มีเสริมครับ โอ้เราทำไมดันไม่เสมอเลยนี่ ตายสิ <laughs> โอ้ พรุ่งนี้เสริมอีกน่าจะ พรุ่งนี้น่าจะเต็มตรงนี้ครับเนี่ยเสริม โอ้ มืดเร็วมากเลยวันนี้ โอ้ ที่นอนเราน้อยครับ ไม่ยอมขยับขยายเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้องย้ายที่แล้วนี่ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะถมตรงนี้แล้วนี่ เราน้อยต้องย้ายเต็นท์นะพรุ่งนี้ โอ้ฝั่งนี้ดินหมดแล้วครับ ดูบรรยากาศ โอ้ย สวยงามมาก โอ้ฟังเสียงนกอะ ตรงนี้มันจะเป็นป่าครับ แล้วมันจะเป็นป่าแล้วจะมีเกาะอยู่ตรงกลางด้วยกลางลุ่มน้ำชีอ่ะ จะมีนกมีอะไรนอนอยู่ครับ โอ้ น้องนนท์สงสัยไม่ได้มาหรอกมั้งคืนนี้ พ่อพากลับบ้าน เมื่อเที่ยงครับไปย้ายที่อยู่ใหม่ ย้ายที่อยู่มาอยู่ลำดวนครับ ตอนนี้ชื่อ ยังอาศัยอยู่ในตัวเมืองสุรินทร์ โอ้มาแล้วเล็กจวดมาแล้ว รีบมาแล้วครับได้เวลาถอน พี่ดิดได้อะไรกินข้าว ฮะ ได้อะไรกินข้าว อ้าว ยังไม่มีเลย นอนนี่บ่ อ่าเลี้ยงไก่ชนด้วย <coughs> มันไม่เปิดไฟอ่ะ โอ้มีไฟจับแมงดาด้วย เอาไว้มาล่อแมงดาวะ
เอาไว้ที่รถเฉยๆเอาไว้เพื่อมันมีแมงดาก็ได้ใส่
ฮะ เนาะ
จ้ะ
ได้ไหมเคยได้ไหม
ไม่เคยได้เลยจ้ะ
โอ้
มันไม่มีเลย
เสร็จแล้วบอกตอนนู้น ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแต่ หัวมนยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้วัดเลยจ้ะ
อ๋อ พรุ่งนี้เอาทางไหนเอาฝั่งนี้บ่
จ้าฟัง
โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวมาดูว่าเย็นนี้ทีมงานได้อะไรกินข้าวครับ โอ้ดูร็อกกี้อินดี้ดูไฟ ดูไฟ ศาลพระภูมิมาแล้ว เฮ้ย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 เหยียบเต็นท์ในเราเลย เล็ก เอาหาที่นอนหาที่นอน หาที่นอน โอ้ รถคันนี้มันสายดุจริงๆเลย แล้วทำไมฝั่งนี้ไม่ใส่ไฟด้วยเนี่ยเนี่ยถ้าใส่ฝั่งนี้สวยเลยนี่ ฝั่งนี้มีแล้วฝั่งนี้ไม่มี ทุ่งได้กี่เที่ยว
ได้ จำไม่ได้
นี่ จำไม่ได้อันนี้ อะไรวะเช็คเที่ยวยัง เช็คกับตัวโอป่ะ ฮะ อ๋อไม่ได้เช็คกับพี่โอป่ะ
สี่สิบหกเที่ยว
พี่โอได้จดไหม
ผมยังไม่ได้จดเลย รู้จดแล้วผมก็ไม่รู้
เราพรุ่งนี้ย้ายเต็นท์เด้อ แม้ถ้าไม่ย้ายโดนถมนั่นเอง นี่เอากระติกมาเอาน้ำแข็ง ไปใส่กระติก สี่เกลือ อู้ยุงยุงยุงเล็กไปใส่หนูยัง
ไปเดินถึงนู้นไม่มีที่ใส่เลย
บ่ นี่ในป่าทำไมไม่ไปหาดูในป่า
ไปแล้วไม่มีเลย
ไม่มีเลยบ่ โอ้ ยกข้าวยกอะไรลงเลย อู้อาลืมซื้อนั่นมาว่ะ ตายเลย ลืมซื้อแนวถอนมา โอ้ ไม่ต้องกินหรอกวันนี้หยุดสักวันหนึ่ง ลืมซื้อมาเออ ฮะ ลืมซื้อมา ฮะ
ไม่ลืมเหรอ
อดไปวันหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
อดไม่ได้ยุงกัด
นี่ทำไมอดไม่ได้
ยุงมันกัด นอนไม่หลับ
ไม่มีใครรอตัวโอเลยนะตัวโอก็โดนผีหลอกหรอก
พระอยู่ตรงนั้นเอง
เอาพี่ดิดเก็บไปไหนนะ เก็บหากินข้าวเหรอ อ๋อซื้อกับข้าวเพิ่งหยุดบ่ ฮะ หยุดกี่โมงทำไมเกณฑ์นานไปแท้ แล้วไงเช็คเที่ยวยัง
เช็คแล้ว
เช็คกับพี่โอบ่
เช็คกับป้า
อ๋อ
ได้เท่ากันกับโอเลย
เท่ากันบ่ สี่สิบสี่
ลงได้เท่าไหร่สี่สิบหกว่ะ
ทงวิ่งก่อนสองเที่ยว ไอ้นนท์ได้เท่าไหร่ล่ะ ไอ้นนท์เช็คยัง
ยังไม่เห็นมาเลย
ฮะ
ไม่มาเลย
เรือนนท์ยังไม่ได้เช็คบ่
ครับเพราะว่าได้หกมั้ง
ว้า กับข้าวอะไรกล่องใหญ่ใช่ไหมกินหมดไหมน่ะ ฮะ ฮะ กินหมดไหมวะ กล่องไม่โคตรใหญ่เลย กล่องหนึ่งกินได้สองคนอ่ะ
ตอนนี้กระรถเดินน้องแมวไว้ในรถก่อนไหมรถส่งไว้ในรถ
เออ เดี๋ยวหมาโมเดลนั่งถอนเดี๋ยวก็หมาเอาไปกิน <laughs> อดข้าวเลย เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับทุกท่านบ๊ายบายครับ ก่อไฟไหม ยุงเยอะดินี่